พี่ชายช่วยซื้อขนมไทยฉันหน่อยนะคุณยายฉันทำเองอร่อยมากเลยนะช่วยซื้อหน่อยนะจ๊ะ
ไม่เอาครับ
ช่วยอุดหนุนหน่อยนะพี่ชายนะชิ้นละ5 บาทเองอะพี่นะ
ไม่เอาครับ
ชิ้นเดียวเองนะจ๊ะพี่ชายจ๋าอร่อยมากเลยนะจ๊ะช่วยซื้อหน่อยนะจ๊ะหนูไม่มีตังค์แล้วอะ
ก็บอกว่าไม่เอาไง
พี่เจ เกิดอะไรขึ้นอะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ พอดีว่า เด็กมันมาขายขนมน่ะ ช่างมันเถอะ ไปดีกว่า ค่อยๆเดินนะ
เจ๊
หืม
หนูเอาแหวนมาขายอ่ะเจ๊ดูให้หน่อยนะว่ามันราคาเท่าไหร่
ได้เดี๋ยวเจ๊ดูให้นะ โอ้โห นี่มันแหวนเพชรเลยนะ
แหวนเพชรมัน ราคาแพงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันก็ไม่แพงขนาดนั้นหรอกจ้า แต่ว่าถ้าหนูจะขายอ่ะเจ๊ให้50,000
50,000เลยเหรอเจ๊
อืม อ่ะ รับดูนะ
โห จะรวยแล้ว เยอะมากเลยอ่ะ
มุก
ยาย เราจะรวยแล้วนะจ๊ะ
มุกไปเอามาจากไหน
หนูเก็บได้นะจ๊ะ
มุก จำไว้นะลูก ไม่ว่าเราจะจนแค่ไหน อย่าได้เอาของใครมาเป็นของเรา คนเราอ่ะไม่ว่าจะรวยหรือจน สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเป็นคนดี ฟ้ามีตา สักวันฟ้าจะเห็นสิ่งที่เราทำเอาไปคืนเขาซะนะ
จ้ายายหนูจะหาวิธีไปคืนเขานะ
ดีมากลูก
หนู เอาแหวนมาสิ เอาแหวนมารับเงินไปแล้วก็เอาแหวนมาสิ
เจ๊คะหนูว่าหนูไม่ขายแล้วค่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ หรือว่า50,000มันน้อยไป เจ๊ให้100,000ก็ได้นะ เอาไปเลยเอาแหวนมาให้เจ๊สิ
มันไม่ใช่แหวนหนูอะค่ะเจ๊ หนูต้องไปคืนเขา
เอา จะไปคืนเขาทำไมอ่ะ ตั้ง100,000เนี่ยเอาไปเลย ไปตั้งตัวได้เลยนะเนี่ยไม่ต้องขายแล้วขนมอะไรพวกเนี้ย เอาไปเถอะ100,000เอาแหวนมาให้เจ๊
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะขอตัวนะคะ
เดี๋ยวน้อง เจ๊ให้100,000ไม่เอาเหรอ
นี่เธอ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ให้มาขายขนมที่ร้านฉัน
พอดีว่าฉันมีเรื่องจะคุยกับพี่ชายคนนั้นนะจ๊ะ
นี่เธออย่ามาโกหกฉัน ฉันไม่เชื่อเธอหรอก ไปขายที่อื่นได้ละ ไป
ฉันมีเรื่องสำคัญจริงๆนะจ๊ะ ขอฉันเข้าไปหน่อยนะจ๊ะ แป๊บเดียวจ้ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปถามเขาดูแล้วกันว่ารู้จักเธอไหมอ่ะ
ได้จ้ะ
ขออนุญาตนะคะ คุณผู้ชายคะ รู้จักคุณผู้หญิงที่ยืนหน้าประตูไหมคะ
ไม่รู้จักหรอกครับ ไล่ไปได้เลยนะ
ค่ะ นี่เธอฟังฉันนะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักเธอ ไปได้ละ
ฉันมีเรื่องสำคัญจริงๆนะจ๊ะ ฉันขอเข้าไปแป๊บเดียวนะ ให้ฉันเข้าไปเถอะนะ
ถ้าเธอยังไม่ไปฉันจะแจ้งตำรวจแล้วนะ ไป
คือ
ยังไม่ไปอีก ไป
ไปรอพี่แป๊บนึงนะ ไปเท่าไหร่ แป๊บนึงนะ โอ๊ย
พี่เจ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พี่เจ คุณลุงไหวไหมคะ พี่เจเกิดอะไรขึ้น พี่เจเป็นอะไรปะเนี่ย
แต่งงานกับพี่นะ
ค่ะ
หมู
ยาย
วันนี้เป็นไงบ้าง โห ทำไมขนมเหลือเยอะขนาดนี้ล่ะลูก
จ้ายาย
ทำไมอะ
<laughs> พอดีว่าวันนี้ไม่ค่อยมีคนนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร แล้วนี่ลูกหิวไหม
ไม่หิวเลยจ้ะ ยายหิวไหม
ไม่จ้ะ
น้อง มาอยู่นี่นี่เองอ่ะพี่ ตามหาน้องตั้งนานเนี่ย
พี่มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรกับแหวนพี่เลยนะ ฉันแค่จะเอาไปคืนนะจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ พี่อยากจะมาขอโทษน้องน่ะ ที่พี่โวยวายแล้วก็ผลักน้องไปเมื่อเช้านี้
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
แล้ว ปกติแล้วเนี่ยน้องขายขนมนี่ ได้วันละเท่าไหร่หรอ
ก็พออยู่ได้ในแต่ละวันนะจ๊ะ
แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย ขนมพวกนี้ก็น่ากินมากเลยนะ ดูสิ สีสวยซะด้วย
ใช่เลยจ้ะ ฝีมือยายฉันเนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ไหม นี่ครับ นี่เป็นนามบัตรของบริษัทพี่ พี่อยากจะ รับซื้อขนมของยายน้องเนี่ย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย พี่อยากให้น้องช่วยยายทำขนม แล้วก็เอาไปส่งพี่ที่บริษัททุกวันเลยได้ไหม
จริงเหรอจ๊ะ
จริงสิครับ
ขอบคุณมากเลยจ้ะ ยาย